สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika Tarot นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สิบไม้ อืม ตอนนี้ก็รู้สึกเหนื่อยๆกับความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของห้าไม้ อ่า มันเหมือนกับว่า นิสัยที่เข้ากันไม่ได้ ทัศนคติมุมมองที่มัน ขัดแย้งกันนะเนาะ พลังงานของหกดาบค่ะ King of Swords อืม ถึงขั้นที่ชาวมังกรอยากจะ move on ออกจากความสัมพันธ์เนาะ รู้สึกว่ามัน มันสุดๆของคุณแล้วหรือเปล่านะคะ ในตอนนี้เนาะ The World ค่ะ The Star ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ The Hierophant สุดท้ายแล้วก็คงยัง ตัดกันไม่ขาดนะ Queen of Cups และ Eight of Swords โอเคค่ะ ด้วยพลังงานของ เอ่อ ชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้นะ ไพ่ขึ้นมาเป็น สิบไม้ แล้วก็ ห้าไม้ตามเข้ามาเลยนะคะ ตามมาด้วย หกดาบนะ ก็บอกเลยว่าชาวมังกรในหลายๆคนตอนนี้เครียดนะคะ เอ่อ รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวต่างๆมากมายระหว่างคุณกับเขาที่ไม่เข้าใจกัน ต่างฝ่ายต่างอาจเอาชนะกันอยู่ในตอนนี้ มันก็เลยทำให้ร้อนใส่กัน ใครบางคนพูดจาถึงขั้นที่ว่าขอยุติความสัมพันธ์ ขอจบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อ่า อยากจะ move on ออกจากกันไปนะ หรือในหลายๆคู่นะคะ อาจจะถอยคนละก้าวห่างกันสักพักหนึ่งเนาะ เพื่อพักใจนะคะ เพื่อแบบตกตะกอนความคิดตัวเองนะว่ายังต้องการกันอยู่ไหมนะ ก็บอกเลยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเครียดกดดันนะ พอสมควรค่ะสำหรับชาวมังกร แต่ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองอ่ะพยายามที่จะทบทวนบริบทความรักของตัวเองแล้วพยายามที่จะตัดสินใจกับความรักความสัมพันธ์นี้ให้มันเด็ดขาดไปเลยนะ เพราะเนื่องด้วยชาวมังกรนะคะด้วยบุคลิกตัวตนและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเนียบเฉียบขาดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ด้วยนะ เหมือนไม่ยอมใครง่ายๆ แล้วก็ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ ในข้อนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันนะ เพราะว่ายังไงเราก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่เพราะเขาฝ่ายเดียว แต่อาจจะเป็นนิสัยของคุณที่คุณอาจจะเป็นคนมุทะลุ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะ ในข้อนี้ก็เลยทำให้เป็นประเด็นกันก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าชาวมังกรพยายามที่จะ ตัดให้ขาด แต่ยังทำไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้ว มันยังเหลือเยื่อใยอยู่ มันยังลึกๆแล้วก็ยังมีมีใจให้กันอยู่อะค่ะ ยังไม่ได้ เอ่อ ขาดกันซะทีเดียวขนาดนั้นนะ เหมือนการห่างๆกันไปสักพักนึงอะค่ะ มันทำให้ได้ทบทวนบริบทความรัก ระหว่างคุณกับเขา มันทำให้เห็นว่ามีเขากับไม่มีเขาแล้วมันเป็นยังไงนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคุยกันได้อยู่นะคะ พลังงานของ The World เข้ามาค่ะ ทัศนคติมุมมองด้านความรักของคุณโตขึ้นเหมือนกับ ไม่ได้แบบ เอ่อ ชวนตีชวนทะเลาะอย่างเดียวนะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณยังอยากที่จะคุยอยากที่จะเคลียร์ใจกันนะคะ The Star เข้ามานะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าชาวมังกรเป็นช่วงที่มีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามาเตาะคนเข้ามาดิวกับคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ และอีกในหนึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หรือว่า พยายามที่จะคิดทบทวนนะ ว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ก็บอกเลยนะว่าแนวโน้มก็คือไปต่อนะคะ แนวโน้มก็คือยังสามารถคุยกันได้ ยังสามารถเคลียร์ใจกันได้นะ ด้วยพลังงานของเก้าถ้วยค่ะ ก็บอกเลย ว่าชาวมังกรอาจจะเป็นรักสายเปย์แล้วก็อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองในระดับสิบอะ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกัน แล้วคุณต้องการให้เขาอะ เป็นฝ่ายที่จะง้อคุณเนาะ ในตรงนี้เนี่ยค่ะ ที่มันทำให้อาจจะแบบ มีปัญหากันบ่อยครั้งอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณ งอนแต่ว่า ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งง้อเนาะ คุณจะไม่ค่อยง้อใคร คุณจะไม่ก้มหัวให้ใครนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ารักครั้งเนี้ย มันยังไงก็ตอบโจทย์คุณในหลายๆข้อนะ ยังไงเขาก็ยังตรงสเปคตรงไทป์คุณอยู่ ถึงมันจะมีปัญหากันบ้าง มีประเด็นกันบ้างอะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ยังสามารถรีเทิร์นคืนดีกันได้นะ พลังงานของ The Hierophant ค่ะ คุณทั้งคู่เป็นคู่บุญคู่กรรมที่สร้างร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะ ยังตัดกันไม่ได้ ยังขายกันไม่ขาดนะคะ ยังสามารถที่จะ ประสานความสัมพันธ์กันได้อยู่ Queen of Cup นะ ความสัมพันธ์ที่ยังตั้งอยู่บนความหวาดระแวง ความสัมพันธ์ที่รอความชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่สามารถที่จะปล่อยใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับต้องคอยดู คอยศึกษาดูใจกันไป คอยค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าตอนนี้ตัวคุณยังไม่สามารถจะเชื่อใจเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามีเรื่องให้ เอ่อ ระหวาดระแวงอะค่ะ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวลใจนะ Eight of Swords ค่ะ ก็บอกเลยว่า ยังสามารถกลับมาคุยมาเคลียร์ใจกันได้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นนะ มันก็ยังมีเรื่องทะเลาะกัน เรื่องหยุมหยิมหยุกหยิกกวนใจอะค่ะ บางครั้งบางทีมันเป็นทัศนคติมุมมองด้านความรัก แล้วก็ทัศนคติการใช้ชีวิตนะ ของใครของมันค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้เป็นของตัวเองเนาะ ในข้อนี้ต้องปรับต้องจูนต้องคุยกันนะคะ ถ้ายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Mika ว่าต้องคุยกันเคลียร์ใจกันนะ ต้องยอมรับข้อไม่ดีของกันและกันให้ได้นะคะ ถึงจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ได้นะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Magician King of Pentacles Page of Wands Judgment King of Cups The Chariot สามไม้ Page of Cups แปดเหรียญนะคะ ตามมาด้วย The Sun นะ โอเคค่ะ เกณฑ์ความรัก แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีอยู่นะ เหมือนกับว่าตัวคุณทั้งคู่นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนาะ ยังไปกันต่อได้เพราะว่าเขาหลงเสน่ห์ในความเอ่อ friendly ของชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เหมือนเป็นคนมีความเก่งมีความสามารถในรอบด้านนะ คุณสามารถยืนหยัดด้วยได้ลำแข้งของตัวเองค่ะ ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ในตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่เขาเอ่อชอบของชอบตัวคุณในตรงนี้นะ เขามีใจให้คุณค่ะ ยังไงแล้วใจเขาอยู่กับคุณนะ King of Pentacles เขามั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ Page of Wands ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์หลังจากที่ได้กลับมาคุยในเคลียร์ใจกันนะ มันจะค่อยๆเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาขึ้นนะ จากศูนย์จากสิบ ยี่สิบไปถึงร้อยนะคะ เหมือนกับว่า ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆแบบ ปรับความเข้าใจกันไปอะค่ะ ปรับทัศนคติ ปรับมุมมอง ปรับนิสัยกันไปอะนะ ดูว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่สดใสนะคะ Judgment ยังไงแล้วก็เลือกแล้วนะคะ ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่ เขาคนนี้เป็นคนที่ถูกใจ King of Cup กับ The Chariot นะ แล้วก็ Page of Cup ขึ้นมาในตรงนี้นะคะ ตรงกันกับ King of Cup นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะว่าคุณทั้งคู่รอเติมเต็มความรักให้แก่กันนะ เหมือนกับการถอยคนละก้าวสำหรับคุณกับเขาอะ มันทำให้กลับมาคุยกันแล้วเหมือนเอ่อค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันจริงจังมากกว่าเดิมอะค่ะ The Chariot นะ ยังไงแล้วแนวโน้มนะคะ คุณอาจจะติดงานบ้างงานหรือว่างานเข้างานเยอะอะค่ะ จนไม่มีเวลาดูแล take care คนรัก ก็เป็นไปได้นะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ คนรักอาจจะไม่มีเวลาให้คุณนะ ต่อจากนี้ไปเหมือนกับว่าเขาจะยิ่งทำงานมากขึ้น make money อะค่ะ อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวกันนะ เลยทำให้ห่างๆกันบ้าง ไม่มีเวลาให้กันบ้างนะ ในตรงนี้ก็อาจจะมีการงอนการน้อยใจกันเกิดขึ้นได้นะคะ พลังงานของสามไม้ค่ะ เริ่มมองหาแบบเริ่มมองถึงอนาคต เริ่มวาดฝันวาดอนาคตร่วมกันแล้วนะ และในหลายๆคู่ที่โกรธกันก็จะกลับมา return คืนดีกลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์ยังสามารถดำเนินไปได้ต่อนะ แล้วมันจะแบบค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆราบรื่นขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขา พลังงานของแปดเหรียญค่ะ ยังไงแล้วก็อยู่ในช่วงที่ดูแลดูแล take care กันแบบเสมอต้นเสมอปลายนะ เป็นช่วงที่เอาใจใส่กันเป็นอย่างดีอะค่ะ ถึงจะไม่มีเวลาให้กันนะ หรือจะติดงานงานยุ่งนะ แต่ก็ยังแบบมีการ contact มีการติดต่อกันอยู่นะคะ ความรักไม่หวานไม่โรแมนติกแต่มันมั่นคงนะ พลังงานของแปดเหรียญนะคะ The Sun มาปิดท้ายอย่างสวยงามนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่รอวันสมหวัง ที่รอวันที่คุณทั้งคู่ความรักสุกงอม แล้วมันสามารถที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันได้นะคะ เป็นไพ่พลังงานสมหวังนะ เอ่อ The Sun นะคะ ยังไงแล้วนะคะ คู่ของคุณนะสำหรับชาวราศีมังกรเนาะ อืม ก็อาจจะมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องให้แบบทะเลาะกันบ้าง มีเรื่องให้เข้าใจกันผิดบ้าง ถอยคนละก้าวนะคะ แล้วได้กลับมาปรับความสัมพันธ์กันใหม่อะ ยังไงแล้วยังคุยกันได้ ยังไงแล้วยังไปต่อกันได้ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ความรักลงตัวนะคะ ค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ Mika ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika Tarot ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ